สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเด้อค่ะ เกิดอิหยังขึ้น แพรวพราว ประกาศโสด 100% เคารพการตัดสินใจบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังจากที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เคลียร์ความสัมพันธ์กับหมอลำสาวคนดัง แพรวพราว แสงทอง เหลือสถานะพ่อแม่ที่ดีของลูกๆ พร้อมกับเดินหน้าลุยงานต่อ เพราะว่าต้องเลี้ยงดูลูกน้องและก็ครอบครัว ล่าสุดนั้นท่านผู้ชม แพรวพราวได้ออกมาโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กคือกัน ประกาศอย่างชัดเจนว่าโสด 100% พร้อมเคารพการตัดสินใจของฝ่ายชาย โดยระบุว่า เคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อนะ ต่อไปนี้โสด 100% ตั้งใจเฮ็ดหน้าที่ของคำว่าแม่ และกะทำงานที่เฮาฮักให้ดีที่สุด สู้ คืนนี้ลุยงานต่อ ทางเข้าวัดปากบึง เคหะร่มเกล้า จากนั้นแพรวพราวได้โพสต์อีกว่า สู้ต่อไปนะคะ ทีมงานทุกคน ตอนแรกหนูคิดว่าสิยกเลิกนาริตะไลฟ์ไปก่อน แต่พอหนูเห็นข้อความในกล่องข้อความ และแฟนคลับยังอยากสิซื้อบัตรให้กำลังใจทีมงานทุกคนอยู่ หนูมีกำลังใจขึ้นมา หนูยืนยันว่าหนูสิสู้ต่อไป สำหรับงานมื้อนี้และก็มื้ออื่น อยู่ในรอบ 183 นะคะ หนูขอบคุณทุกคนที่ยังยืนหยัดที่จะจับมือกันต่อไป ขอบคุณอีหลีค่ะ ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจ และก็เชียร์ให้กลับมาจีบกันใหม่ อาทิ สู้ๆ เด้อน้องแพรวพราว เดินหน้า เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ บอส ฮักเจ้าของให้หลายๆ เด้อค่ะ เทิงสวยเก่งขนาดนี้บ่ต้องย้าน เดินหน้าต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ กลับมาจีบกันใหม่เด้อจ้า อยากให้กลับมาฮักกันคือเก่า ต่างคนก็ต่างโสด งั้นแม่แพรวก็จีบพ่อบิ๊กติล่ะ โสดแล้วเด้ ส่วนทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ล่าสุดนั้นเพิ่นก็ได้โพสต์หลังจากที่เพิ่นไลฟ์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นที่ว่า เร็วๆ นี้ประกาศข่าวดีแน่นอนครับ พ่อบิ๊กบ่ถิ่มลูกๆ โตเกียวมิวสิกแน่นอน พ่อสิพาสานฝันต่อเด้อเด็กๆ ซึ่งได้แชร์โพสต์ของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ที่ได้โพสต์ว่า โตเกียวมิวสิกไลฟ์ EP 1 พร้อมที่จะเข้ากลุ่มบ่ครับทุกท่าน พ่อบิ๊กบ่ถิ่มลูกๆ โตเกียวมิวสิกแน่นอน เร็วๆ นี้ และยังมีข่าวดีอีกข่าวดีหนึ่งนะคะ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการอัปเดตล่าสุด โดยได้บอกว่า ข่าวดีอีกแล้ว ขอบคุณงานพรีเซนเตอร์ระดับประเทศครับ ที่ยังเมตตาผม และได้มีประเด็นดราม่าล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องราวของแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และกะมือมิกคนดังที่ได้เป็นข่าวว่าเป็นมือที่สามของแพรวพราว ได้ถูกโยงไปถึงแอน อรดี โดยได้มีทางเพจดังเพจหนึ่งที่ออกมายอมรับแล้วว่า เจ้าของนั่นได้รับข่าวที่มั่ว แล้วเอามาโพสต์ ได้ขอโทษกับแอน อรดีแล้ว โดยบ้าน AB FC ของแอน อรดี กับบอย ศิริชัย ได้เปิดแชทของจริงเทิงเบิด สวนกลับทุกอย่างว่าได้คุยกันกับมือมิกคนดัง ก็คือได้คุยกันเพียงแค่เป็นงาน ล้างไพ่ให้กับแอน อรดี หลังถูกโยงว่ามีแชทมือมิกเนื้อหอม เอิ้นได้ว่ามื้อนี้นั่นร้อนระอุกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ โดยมื้อนี้นั่นมีเพจเพจหนึ่ง ก็คือเพจอีซ้อขยี้ข่าว นำแชทมือมิกคนดังมาลง และก็กล่าวหาแอน อรดี ไปในทางเสียหาย จนทำเอาบ้าน AB ทนบ่ได้ ระเบิดคอมเมนต์ขึ้นกลางเพจแบบร้อนระอุ จนเฮ็ดให้โพสต์ที่ทางเพจได้โพสต์ไปนั้นปลิวหายไปในพริบตา ซึ่งเป็นแชทที่เป็นชื่อแอคเคาท์ของแอน อรดี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2565 ก็เป็นช่วงที่บ้าน AB ได้ทำไลฟ์สดกลุ่มปิดช่วงโควิด โดยแอดมินใหญ่บ้าน AB เปิดแชทของแอน อรดี ในมื้อเกิดเหตุทั้งเบิด เป็นข้อมูลอีหลีจากพี่แอน เปิดข้อความแรกจนข้อความสุดท้าย ว่าบ่เป็นตามที่มือมิกได้นำไปโพสต์ลง เป็นเพียงแค่การคุยเรื่องงาน และกะวานให้เป็นธุระให้เรื่องไลฟ์เพียงเท่านั้น และบ่มีอิหยังเกินเลย ส่วนเรื่องที่มือมิกเอาไปโพสต์ เขาคิดไปเอง บ่มีไผรู้ฮู้เห็นนำ พร้อมกับฟาดกลับแบบจุกๆ ว่า ชัดเจนนะคะ ฝากถึงทุกเพจที่กำลังเล่นข่าว และก็ทุกคนที่กำลังเข้าใจผิด บางคนก็เม้นแรงหลาย ซอยเปิดหูเปิดตานำแหน่เด้อค่ะ เรื่องจริงบ่ต้องขยี้ ปรบมือแบบสามเทื่อให้กับบ้าน AB พลังทำลายล้างสูงหลาย และเหนียวแน่นมาก โดยประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณแอน อรดีนะคะท่านผู้ชม เกิดจากที่นายวุฒิ มือมิกได้โพสต์ข้อความและก็รูปภาพลงไปผ่านทางเฟซบุ๊ก โดยนายวุฒิได้โพสต์ว่า ฮู้สึกปลาบปลื้ม ก็อยากดูแลให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเพลินจนเผลอทำเกินหน้าที่ และก็เอาแคปเอาหน้าจอมาโพสต์ลงนำ ซึ่งในหน้าจอนั้นมันเป็นแชทข้อความที่เด้งขึ้นมาจากเมสเซนเจอร์ ซึ่งเป็นชื่อของแอน อรดี มีส่งสติกเกอร์ และก็แอน อรดีพิมพ์ว่าที่เป็นธุระจัดการให้และดูแลทุกๆ อย่าง และก็แอน อรดีเมสเซนเจอร์อีกว่า ขอบคุณมากๆ ค่ะ และแอน อรดีกะเมสเซนเจอร์อีกว่า แอนให้พี่วุฒินะคะ ซึ่งแอดมินใหญ่ของบ้าน AB ได้เปิดแชทที่เป็นความจริง ข้อมูลจริงทั้งเบิด ว่าที่มาที่ไปมันเป็นจั่งใด โดยที่มาที่ไปก็เริ่มจากที่ว่า นายวุฒินั่นได้เมสเซนเจอร์กับแอน อรดี ในวันที่ 1 มีนาคม 2565 เวลา 17 นาฬิกา 18 นาที นายวุฒิได้มีการส่งรูปภาพเกี่ยวกับงาน สตอรี่หรืออิหยังที่เป็นรูปภาพให้แอน อรดี แล้วแอน อรดีก็ได้ส่งรูปสติกเกอร์คนยิ้มและก็หัวใจ และก็พิมพ์ต่อนำว่า เราติดได้วันไหนคะ นายวุฒิตอบว่า เดี๋ยวติดตั้งให้คืนนี้ครับ มื้อคืนติดตั้งจอ เปลี่ยนให้ใหม่ ใช้ P3 คมชัดมากขึ้น จนถึงตี 5 ครับ ต่อมาวันที่ 2 มีนาคม 2565 แอน อรดีก็ได้ส่งลิงก์ของกลุ่ม ก็คือส่งลิงก์กลุ่มให้กับนายวุฒิ นายวุฒิก็ตอบกลับว่าขอบคุณครับ ทีนี้แอน อรดีในวันที่ 3 ช่วง 4 โมงแลง แอน อรดีตอบว่า พี่วุฒิคะ ค่าป้ายเท่าไหร่น้อ นายวุฒิตอบว่า 1,300 ครับ แอน อรดีตอบว่า ขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ นายวุฒิก็ส่งเลขบัญชีให้ แล้วทีนี้แอน อรดีก็โอนเงินให้กับนายวุฒิ แล้วก็ส่งสลิปให้เบิ่ง แล้วก็แอน อรดีก็พิมพ์ต่ออีกว่า ค่าป้าย 1,300 ส่วน 2,000 แอนให้พี่วุฒินะคะ ขอบคุณมากๆ ที่เป็นธุระจัดการให้ และดูแลทุกๆ อย่าง และก็ยังส่งรูปสติกเกอร์เป็นหัวใจคนยิ้มและเป็นหัวใจอันอยู่หม่องตาทั้งสองข้าง ทีนี้วุฒิก็ตอบกลับแอน อรดีว่า ป๊าด ให้เยอะจังเลยครับ ผมเกรงใจ แอน อรดีตอบกลับว่า ไม่เป็นไรค่ะ หลายงานแล้ว วุฒิตอบว่า ขอบคุณมากๆ ครับ และก็ส่งรูปหมูให้อันมีหัวใจอยู่หม่องตาทั้งสองข้าง ก็เป็นแชทการคุยระหว่างนายวุฒิกับแอน อรดีเพียงเท่านี้ แต่ทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวกลับเอาไปลง ซึ่งเฮ็ดให้คนเข้าใจผิด ซึ่งมันเป็นเรื่องราวตั้งแต่ปี 2565 แล้วมีการแชทคุยกันเพียงเท่านี้ แต่อีซ้อกลับบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ก็เอาไปโพสต์ แล้วก็มีเพจเพจอื่นเอาไปโพสต์อีก ซึ่งเกิดความเสียหายกับแอน อรดี จนอีซ้อขยี้ข่าวถึงกับต้องออกมาชี้แจง ว่าได้รับข่าวแบบมั่วๆ บ่ได้กรอง ต้องขอโทษกับแอน อรดี ก็ถือได้ว่าพลัง AB นี่แข็งแกร่งหลายเนาะค่ะ ท่านผู้ชม พลังของ AB รวมกลุ่มกันทำลายล้างสูงมากๆ ถือว่าสุดยอดอีหลีในกลุ่ม AB สำหรับคลิปนี้นั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ